สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2565 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับลดลงประมาณ 1.3% โดยลงมาปิดที่บริเวณ 1,840 เหรียญในวันศุกร์ ท่ามกลางความผันผวนหลังจากที่เฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ย 0.75% โดยตลาดยังมีความกังวลเรื่องภาวะเงินเฟ้ออยู่ค่อนข้างมาก ธนาคารกลางหลายประเทศเริ่มปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งได้แก่ ธนาคารกลางอังกฤษและยุโรป โดยคาดว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้าเช่นกัน ขณะที่เฟดส่งสัญญาณจะปรับดอกเบี้ยขึ้นอีก 0.75% ในเดือนกรกฎาคม ภาพรวมภาวะเงินเฟ้อยังคงคุกคามหลายประเทศอยู่ โดยอัตราเงินเฟ้อในไทยปรับตัวสูงขึ้นจากระดับ 5% ในช่วงต้นปีมาอยู่ที่ระดับ 7.1% ในเดือนพฤษภาคม ขณะที่ราคาน้ำมันและสินค้าโภคภัณฑ์ยังปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่รัฐบาลเริ่มจะไม่สามารถประคองราคาน้ำมันดีเซลได้ ซึ่งส่งผลให้ราคาก๊าซหุงต้มปรับขึ้น 3-4 ครั้งในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งคาดการณ์ว่าการประชุมกนง.ครั้งถัดไปจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยและสกัดเงินเฟ้อ ขณะที่หลายฝ่ายมองว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้า ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนสิงหาคม อาจจะล่าช้าเกินไป ขณะที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่อง หลังจากที่สามารถทะลุ 35 บาทต่อดอลลาร์ขึ้นไปได้ โดยในวันศุกร์เปิดที่ระดับ 35.03 บาทต่อดอลลาร์ ก่อนจะมาปิดอยู่ที่ระดับ 35.24 บาทต่อดอลลาร์ โดยเช้านี้อยู่ที่ 35.26 บาทต่อดอลลาร์ ภาพรวมค่าเงินบาทยังเป็นทิศทางอ่อนค่า ขณะที่ราคาทองคำไทยปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง และอยู่ในทิศทาง sideway up ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลกยังเคลื่อนตัวลักษณะ sideway และยังอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางเล็กน้อย จึงจะเห็นความแตกต่างระหว่างราคาทองคำของ USD ที่ยังอยู่ในกรอบ sideway บริเวณ 1,830 ถึง 1,860 เหรียญ ขณะที่ทองคำไทยปรับตัวสูงขึ้นอย่างช้าๆ เป็น sideway up โดยทะลุเหนือ 30,000 บาทต่อบาททองคำ ทำให้ทองคำไทยมีกรอบแนวรับสูงขึ้น โดยมีแนวรับที่ 30,500 บาทต่อบาททองคำ และแนวต้านที่ 31,000 ต่อบาททองคำ เป็นราคาเป้าหมายที่ในระยะสั้น ด้านกองทุน SBR เมื่อวันศุกร์ซื้อเข้า 11.60 ตัน ปัจจุบันถือครองที่ 75.54 ตัน ด้านดัชนีดอลลาร์ปรับแข็งค่าขึ้น ขานรับการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด โดยต้นสัปดาห์ที่แล้วดัชนีดอลลาร์ทำสูงสุดที่ระดับ 105.15 จุด และทำต่ำที่ระดับ 104.09 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ 104.2 จุด วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวลักษณะทิศทางไซด์เวย์ โดยอยู่ต่ำเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางบริเวณ 1,865 เหรียญ โดยวันนี้ราคาทองคำคาดว่าจะมีแนวรับ 1,830 เหรียญ และมีแนวต้านที่ 1,865 เหรียญ สำหรับ Gold Comex และ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,830 เหรียญ และแนวต้าน 1,865 เหรียญ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,830 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,820 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,865 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,875 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ